ที่รัก
พี่ หนูท้องค่ะ
นี่มันไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะ
แต่ว่าหนูตรวจหลายรอบแล้ว เราทำไงดีคะ
น้องแต่ตอนนี้เรายังไม่พร้อมนะ พี่ว่าเราเอาเด็กออกกันดีกว่า ไม่ต้องคิดมากนะท้องอ่อนๆแบบนี้เอาเด็กออกก็ไม่มีใครรู้หรอก
พี่พูดอย่างนี้ได้ยังไงอ่ะนี่มันลูกของเรานะ
แต่พี่ยังไม่พร้อมไงท้องก่อนแต่งแบบนี้ที่บ้านพี่เขารับไม่ได้หรอก
ตอนเนี้ย ฉันก็ได้เห็นท่าแท้ของพี่สักที
เหมย เป็นแฟนกับผมนะครับ บี แต่งงานกับพี่นะครับ ไปคุยโทรศัพท์แป๊บนะ บี บี บี
โยม ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นต้นเหตุอยู่ที่เรา กรรมใดใครก่อ กรรมนั้นย่อมคืนสนอง จงปล่อยวาง คิดดีทำดี ให้ทุกอย่างเป็นไปตามกรรมเถิด
ฮัลโหลแจ๊บ
เหมย มาที่เขื่อนด่วนเลย ตอนนี้แพ็กจะฆ่าตัวตายแล้ว แพ็คมึงจะทำอะไรอ่ะ
อย่าเข้ามาปล่อยกูตายเถอะ
ใจเย็นๆก่อนแพ็ค
มึงออกไปกูไม่เหลือใครแล้ว
แพ็ค ไอ้ผู้ชายไม่มีน้ำยา ตอนนั้นคุณก็จะให้ฉันทำแท้งเพราะด้วยคำว่าไม่พร้อมกลัวที่บ้านคุณจะไม่ชอบแล้วตอนเนี้ยคุณก็จะเลือกฆ่าตัวตายคุณฟังนะไม่มีใครเกิดมาในโลกที่สวยงามแล้วก็มีความสุขตลอดเวลาได้หรอก
ไม่ต้องเกร็งนะคะ หายใจสบาย
หมอคะ หนูไม่ทำแล้วค่ะ วันนั้นคุณเลือกที่จะฆ่าลูกตัวเองฉันช่วยลูกเอาไว้ วันนี้ ฉันกลับมาช่วยพ่อแท้ๆของเขาอีกหนึ่งชีวิต ชาติที่แล้วไม่ว่าฉันจะติดอะไรคุณชาตินี้ขอให้เราจบกันแค่นี้ มนุษย์ เมื่อไม่สิ้นกรรมก็ต้องชดใช้กรรมต่อไป คุณเลือกฆ่าตัวตายแบบนี้ อีกกี่ชาติคุณถึงจะชดใช้หมด